นะโมสามจบ แล้วพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือรวยรวย นะคะเออเพิ่มคำว่ารวยรวยนะจ๊ะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือรวยรวยนะคะสามจบแล้วคุณจะไปพรมที่สินค้าพรมที่อะไรได้เลย นะโมสามจบ แล้วพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือรวยรวย นะคะเออเพิ่มคำว่ารวยรวยนะจ๊ะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือรวยรวยนะคะสามจบแล้วคุณจะไปพรมที่สินค้าพรมที่อะไรได้เลยทุก นะโมสามจบ แล้วพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือรวยรวย นะคะเออเพิ่มคำว่ารวยรวยนะจ๊ะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือรวยรวยนะคะสามจบแล้วคุณจะไปพรมที่สินค้าพรมที่อะไรได้เลย